สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไปฆ่ามังกรกันนั่นเอง มันก็ได้เวลาที่ผมจะไปฆ่ามังกรกันแล้ว part นี้ก็จะเป็น part ที่ 11 แล้วนะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องเตรียมของก่อนเตรียมของที่จะไปโลก The End นั่นเอง ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไว้แหละ ตอนนี้ผมมีธนูทอง ผมไป trade ของมาจาก Piglin ไง ไม่รู้ว่ามันมีความแตกต่างอะไรจากธนูธรรมดาเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะ เดี๋ยวผมต้องลองยิงกับธนูที่ผมไปตี up infinity ก่อนนะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองยิงดูก่อนนะ1อันละกัน ตอนนี้ผมมี37 ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงไปอีก1อันละกัน 37 36 เอ้าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของพิเศษหรือเปล่าเนี่ย ผมก็จะเก็บไว้เลยแล้วกันนะ ผมจะใช้เป็นธนูธรรมดาแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะยิงแล้วมันก็จะไม่หมดอ่ะ ใช้ได้ตลอดเลยจนกว่าธนูเรามันจะพังนั่นเอง ผมก็จะเตรียม scaffolding แล้วก็อันนี้ไปเลย แท่งไฟก็คือไฟที่ craft ไปแล้วแหละ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เนื้อด้วยเนื้อผมจะเตรียมไปประมาณนี้ดีหรือเปล่าเนี่ย โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เนื้อที่ผมจะเตรียมไปเนี่ยประมาณ27 ชิ้นนะ เนื้อไก่ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวผมต้องเช็คของอีกทีผมต้องเตรียมอะไรไปมั่ง ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ สิ่งที่ผมจะเอาไปก็โอเค ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่ใช้ธนูนะ ผมจะใช้เป็นยังไง เป็นหิมะแล้วก็ไปโยนไข่ที่มันเนี่ยไปโยนไข่มังกรอ่ะ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะใช้หิมะนะ แต่ไม่เอาดีกว่า ก็ใช้เป็นธนูเลยแล้วกันนะ ก่อนที่ผมจะไปผมจะต้องเอาเรือไปด้วยนะ เพราะว่าผมก็ได้ไปทำน้ำแข็งใน Nether เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเดินทางไกลแบบไกลมากๆเลยแหละใน Nether เนี่ย ผมก็เลยต้องเอาน้ำแข็งไปวางแล้วก็เตรียมเรือไปด้วย ก็คือใช้เรือแบบไหลลงไปเลยแหละ ไหลไปเลย ถึงมันจะได้ง่ายขึ้น โอเค ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย เข้ามาใน Nether เป็นที่เรียบร้อย ผมยังไม่ได้แปะไฟเลยอ่ะ ไว้ได้ค่อยมาแปะไฟทีหลัง โอเค ได้เวลาเดินทาง อุ๊ย เกมผมมันก็จะดูกระตุกหน่อยๆนะ เพราะว่าผมก็เหมือนเดิมแหละ ผมไม่ได้ปรับให้มันเต็มจอไง เพราะว่าผมปรับเต็มจอ ผมได้ลอง test ไปแล้วเมื่อกี้ ภาพมันจะหายนะ ตอนเวลาผมเปิดเต็มจอนะภาพมันจะหาย ผมก็ได้ปรับแค่แบบไง เป็นจอเล็กอ่ะ ภาพมันก็อาจจะดูไม่สวย หรือภาพมันอาจจะดูไม่ชัด อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ เอ้าทำไมเรือมันเยอะจังเลยวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเค ไปเรือค่อนข้างที่เยอะนะเนี่ย เพราะว่าผมก็ได้ test ไว้แล้วไง ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำน้ำแข็งไว้แบบนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะเดินทางไกลเลยแหละ ผมก็ได้ไปเตรียมอะไรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือทำทางลงทำทางขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยเลย จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมได้ทำไว้อะโอเค ไป ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย แล้ว skeleton มันก็ตามผมมาเฉยเลย มา จะวัดธนูกันใช่ไหม ได้เลย นี่ไง จะวัดธนูกับผมเหรอ มันตามมาตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ในประตู Nether นั่นเนี่ย แล้วผมก็พลาดอีกอย่างนะ คือผมพลาดที่ผมไม่ได้เอาขวดแก้วมา เพราะว่าขวดแก้วผมก็ต้องเอาไปใส่กับพิษมังกรใช่ไหม แต่ผมไม่ค่อยสนใจ แต่ไม่เป็นไร ผมก็ไม่สนใจอะไรพิษมังกรอยู่แล้ว ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจริงๆนะ อันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ แต่ผมก็ไม่ไปตักพิษมังกรหรอก ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจริงๆนะ โอเค ลงไปชั้นล่างไปกินอาหารก่อน ตอนนี้อาหารของผมมันก็ลดไปเรื่อยๆแล้ว ไป ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อย ตรงนี้มีฐานด้วยนะ เอาไม่ใช่ฐานนี่หว่า เป็นหินดำมันเอง ถึงเป็นที่เรียบร้อย โอเค ถึงแล้ว ต่อไปก็ขุดเลย ไม่ใช่ขุดสิ ก็คือการ craft ดวงตา craft มาประมาณสักตอนนี้มันมีอยู่กี่อันแล้ววะเนี่ย มันต้องใช้กี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช้ทั้งหมด 10 อัน โอเคนะครับ มาทั้งหมด 10 อันแล้วแล้วกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ไป ได้เวลาวาง เราจะวางประตูกันเลย ไปไป วางถูกหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าประตูจะไม่ติดซะแล้วขาด2อันนี่มา โอเค อ้าวผมคราฟมาเกินนี่หว่า เอ้า ผมคราฟมาเกิน ตอนแรกในตัวของผมมันก็มีอยู่นี่ ที่มันอยู่ตรงกล่องเก็บของตรงนี้ ผมก็ไปคราฟมาเกินเฉยเลย โอเค ไปทุกคนได้เวลาเข้าไปใน The End กัน ไป โดเซ Enderman อย่างเยอะ แล้วมังกรอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไม่รู้ว่าผมจะพลาดหรือเปล่านะ ห้ามมองตา Enderman ไม่ได้เอาฟักทองมาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะยิงก่อนเลย นัดแรกจะโดนหรือเปล่า อ้าว นัดแรกไม่โดน คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเยอะอยู่นะ โอเค ไปแล้วหนึ่ง อันนี้ผมต้องมาระวัง โอ้โห โดนพิษมังกร อันนี้ผมต้องมาระวังเรื่อง เฮ้ย ผมต้องระวัง Enderman ด้วยแหละ ต้องหาแบบว่า โอ้โห มันทำไมมันโหดจังเลยวะเนี่ย ดูดิมังกร ผมไม่ได้จะตายเพราะมันโจมตีผมนะ ผมจะตายไอ้ที่มันปาไอ้นั่นใส่ผมอะไร ปายังไง พิษมังกรใส่ผมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหามุมดีๆนะ ประมาณตรงนี้เลย โอเค ทำไมผมวาง scaffolding ไม่ได้เนี่ย อ๋อ โอเค ตอนแรกวาง scaffolding เอ้า ทำไมมันวาง scaffolding ไม่ได้อะเฮ้ย แปลกๆนะเนี่ย ทำไมมันวางไม่ได้ ดูดิ มันวางต่อแบบนี้ไม่ได้ไง อันนี้ก็แปลกนะเนี่ย อันนี้ต้องขึ้นไปตีเลยนะ เพราะว่าผมยิงธนูไม่ถึงด้วย ถ้าเกิดว่าเราขึ้นมาจุดนี้ได้แล้วเราเจอไข่มังกรที่มันอยู่ด้านหน้าเราก็โอเค ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ที่มันเสมอกันนะ ก็ได้เลยแหละ นี่ไง โอ้โห ตรงนี้ยิงได้แบบสบายๆเลย ถ้าผมโดนพิษมังกรนี่ผมโดดลงเลยนะเนี่ย ไม่ โอเค แล้วก็อันนี้ด้วย เฮ้ย ไม่โดน โอเค โดนไปแล้ว ตรงนี้ด้วย เฮ้ย ยังถือว่าโชคดีนะที่มันไม่มีไอ้กรงเหล็กแบบนั้นไง ไม่มีกรงเหล็กแบบนั้น แต่ตรงที่มันมีกรงเหล็กผมก็ โอ้โห ค่อนข้างที่ยากเลยแหละ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมจะขุดลงเลยแล้วกันนะ เมื่อกี้ผมลงมาจากฝั่งไหน ลงจากฝั่งนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ น่าจะเป็นมังกรมันชนหรือเปล่านะเมื่อกี้นะ มันเลยหายเนี่ย กินอาหารก่อน อาหารใกล้ลด อาหารใกล้ลด เลือดก็จะลดตาม แล้วก็มันจะไม่รีเลือดให้ผมด้วย ผมต้องไปขุดกรงเหล็กตรงนั้นออกด้วยนะ นี่แหละมันยากตรงนี้นี่แหละ ตรงนั้น ตรงนั้น โอเค ตรงนี้ผมยิงได้นะ ผมสามารถกดซูมแล้วก็ยิงแบบนี้ได้เลยนะ ถึงมันจะง่าย โอเค ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า โอเค ขึ้นอีกหน่อย ขึ้นอีกนิด โอ้ย พิษมังกร เฮ้ย ไม่โดน อีกนิดเดียว ประมาณนี้แล้วกัน ถึงหรือเปล่า โอเค โดนว่ะ สุดยอดไปเลย ความแม่นของผมมันก็ไม่ได้หายไปไหนนี่หว่า ว้าวว้าวว้าว โอเค ต่อขึ้นไปเลย ผมจะไม่ตายเหมือน Minecraft Bedrock เด็ดขาด เฮ้ย แต่ผมก็อาจจะตายก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าผมจะตายหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกัน ผมจะไม่ตาย แต่ผมก็จะตาย <laughs> งงๆนะเนี่ย โอ้ย ผมแค่เอา pickaxe ไปแตะนิดหน่อยเมื่อกี้นะ โดนเฉยเลย ผมก็ยังหาวิธีแก้ไม่ได้นะ ที่ทำให้เกมผมมันเล่นเต็มจอได้เนี่ย แล้วมันก็อัดคลิปได้ด้วยไง ผมใช้โปรแกรมนี้ทีไรโอ้โห มันมีโอกาสที่โอ้ยโดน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 ทั้งพิษมังกร โดนทั้ง Enderman Enderman ชอบหาเรื่องผมมาเนี่ยมา อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ไอ้คนขี้ลมอ่ะ ก็คือว่าเราตีตัวเดียวมันก็คือมาสู้กับผมตัวเดียวแหละ ไม่เป็นไร ผมเยอะกว่านี้ผมก็สู้มาแล้วแหละ ที่ผมให้ดูไปเมื่อคลิปที่แล้วคลิปสั้นๆไง โอ้โหอย่างเยอะนะแบบมันเยอะกว่านั้นที่ผมให้ดูอะ ตามจริงมันเยอะกว่านั้นเอาผมโดนพิษมังกรนี่หว่า พิษมังกรนี่โคตรแรงเลย อันนี้ผมบอกไว้ตรงๆแล้วพิษมังกรแม่งแรงจริง จดเกาะก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพิษไง มันเป็นน้ำ มีเทคนิคอย่างหนึ่งนะในการขึ้นไปตีไข่มังกร เราต้องเดี๋ยวนะเราต้องอยู่กับมุมแบบนี้แล้วเราก็ต่อขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็น scaffolding หรือจะเป็นบล็อกธรรมดานะ ก็ต่อให้มันอยู่แบบริมๆแบบนั้นไง ถึงเราจะมีโอกาสที่จะรอดจากมังกรไงที่มันจะไม่ปล่อยพิษปล่อยอะไรใส่ผมนะบางทีนี่โดนตีตกเลยนะ บินมาชนแล้วก็ตกไปเลยไง 3 2 1ไม่โอ้โห ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันใช้ pickaxe ขุด scaffolding ได้ ตอนแรกไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปมองตามันทำไมแล้วเนี่ย หมดหรือยังเนี่ย มองไม่เห็นว่ะ ผมว่าน่าจะยังไม่หมดนะ เหลือเยอะเลย เหลือ2ที่ โอเค เดี๋ยวผมต้องกะระยะ เดี๋ยวต้องกินอาหารก่อน ผมถือ2มือเลยแล้วกัน เอ้ย โห มันต้องตีแล้วจังหวะนี้ ตีไม่ถึงซะด้วย เอ้ยทำไมตีไม่ถึงเนี่ย เอ้า ตีไม่ถึง เฮ้ย สวยแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ผมตาย โอ้ย เกือบตาย เกือบตาย ดูดิ ผมเกือบตาย โอ้โห ขึ้นอย่างสูงเลย โอ้ผมรอดได้ไงครับเนี่ย ดีนะที่ผมมียังไง <laughs> Feather Falling โอ้โห เกือบไปแล้วผมเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะมังกร ผมเล่นมาผมยังไม่เคยเจอแบบนี้เลย โอเค โดน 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 โอ้ย อะไรกันนักกันนะเนี่ย ผมว่าผมจะไม่ตายเพราะมังกรเนี่ย ผมจะตายเพราะ Enderman แหละ โอ้ย อย่าพึ่งนะ ใจเย็น ผมก็ไม่ได้ใส่ โอ้ย โอ้โห โอ้โห ผมไม่ได้ใส่สมุด sharpness มาด้วยไง เพิ่มเลเวล ไม่ใช่เพิ่มเลเวลสิ เพิ่ม damage ดาบด้วยไง ผมไม่ได้ใส่มาด้วยไง โอเค ตายไปซะ กินอาหารก่อน ตอนนี้ไข่มังกรน่าจะเหลือเยอะอยู่แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะยิง เอ้ย มาอีกแล้ว 2 ดอกเลย หลบได้เว้ย ไม่โดน ต้องสูงกว่านี้อีก ไม่โดน โดนไหม โอ้โห อีกนิดเดียว โอเค โดนเฉย เฮ้ย โคตรแม่นอ่ะผมอ่ะโคตรแม่น ไปไปไปเดี๋ยวดูจุดต่อไปเลย ต้องรอดู ผมไม่ได้ปรุงน้ำยาที่มันมองตอนกลางคืนได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันปรุงไง ผมเล่นเกมนี้ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องปรุงยาสักเท่าไหร่นะ แต่ผมก็ไปหา Nether Wart มาไง หา Nether Wart มา ไม่รู้จะเอามาทำอะไร โอเค เดี๋ยวผมจะรอตีมังกรเลยแล้วกันนะ ต้องกินอาหารไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้ผมก็กินอาหาร เราต้องรอให้มันลงมานะ โอเค มาแล้ว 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 นี่ไงเนี่ย โอ้โห กระเด็นไกลจังวะ ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยโดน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  โอ้โหต้องรอมันกลับมาไหมเนี่ยตอนนี้เลือดมันไม่มีให้เพิ่มแล้วโอเคมันตีไม่ได้ด้วยนะอีกอย่างเนี่ยผมต้องแบบว่าโอ้ดีนะที่ผมเอาธนูมา โดนเฉยใช้ธนูก็โอ้โห Enderman ยังปิวอ่ะดูดิ โอเคตีได้ตีได้ตีได้โอ้ยโอ้โหกระเด็นยังไกล ฮ่าเลือดลดแค่นี้เองเหรอ ทำได้แค่นี้เองเหรอถ้าผมไม่ใส่ Feather Falling มาผมจะเป็นยังไงวะเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้ยากเลยเนี่ยมังกรเนี่ย ผมต้องรอให้มันมาอยู่แถวๆบริเวณนี้ก่อนแล้วผมก็ขึ้นไปตีแบบเมื่อกี้โอ้โหมาแล้วพิษมังกร เสียดายนะที่ผมไม่ได้เอาขวดน้ำมาเนี่ยขวดน้ำมาโอ้โหมาแล้ว ค่อนข้างที่จะสู้ยากเลยถ้าผมตีกับมังกรเสร็จจุดต่อไปคลิปต่อไปก็คงจะไปหาปีก Elytra แล้วก็ไปหา Shulker Box นะมันตีไม่ได้เนี่ยโอ้ตีไม่ได้เสียดาย ต้องตีตรงคอมันโอ้โหกระเด็นยังไกล นี่ไง กระเด็นแล้วกระเด็นอีกอะ คลิปนี้น่าจะยาวอย่างแน่นอน ตีกับมังกร มันตียากแหละเราต้องไปตีตรงคอมันนะถึงเราจะตีถึงนะถ้าเป็น Minecraft Bedrock มันตีตรงไหนก็ได้ไง โหโดนด้วยนะ โคตรแม่นเลยผมเนี่ยสงสัยคงต้องได้ทำไอ้ที่หลบ Enderman แล้วแหละเดี๋ยวผมก็ต้องรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาได้เวลาตีตรงคอมันคอมันหันไปฝั่งไหน โอเคคอมันหันมาฝั่งนี้ตีหัวตีหัวโอ้โห รอบนี้สูงว่ะผมจะตายหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหเกือบตาย รอบนี้เกือบตายว่ะ ตอนนี้ชุดเกราะผมโอเคตอนนี้ชุดเกราะผมโอเคไม่มี Unbreaking ด้วยนะ Unbreaking มีแค่2อันเองที่เหลือก็ยังไม่ได้ใส่ผมขาด Unbreaking อยู่แค่อย่างเดียวนี่หว่าก็คือขาดตรงหมวกนี่เองอันนี้ก็มีแล้วอันนี้ก็มีแล้วอันนี้ก็มีแล้ว เดี๋ยวต้องรอไปเรื่อยๆรอจนกว่ามันจะมาจุดเดิมโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยยิงไม่เข้าด้วยว่ะ ชิบหายแล้วทีนี้ ยิงไม่เข้าด้วย โอ้ตายตายตาย จะสู้กับดาบผมเหรอจะสู้กับดาบผมเหรอโอ้ยไปเถอะไปเถอะขอร้องเดี๋ยวต้องตีให้ได้ก่อน โอ้ตีไม่ได้ว่ะเฮ้ยรอบนี้สูงว่ะ โอเคไม่เป็นไรรอบนี้ผมว่ามันไม่ใช่แค่ผมแล้วที่หลบพิษมังกรนี่ Enderman ก็หลบพิษมังกรเหมือนกันนะเอ้าอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้มองหน้าเลยโดนซะแล้วมันยิงไม่ได้เสียตรงนี้แหละมันยิงยากมากเลย โอเคโดนไปหนึ่งโดนไปสองโดนอีก โดนอีก โดนอีกโอ้โหไม่โดน ยิงไม่ทันเดี๋ยวต้องรอมันเรื่อยๆอันนี้ รอจนกว่าผมพลาดแล้วเนี่ยผมไม่ได้เอาเตียงนอนมาด้วยไงผมน่าจะเอาเตียงนอนมาด้วยนะ ตอนนี้อาหารผมมันก็ลดไปเรื่อยๆแล้วไงผมว่าผมต้องตายแน่ๆเนี่ยตายในนี้แล้วก็ออกไปเอาของ แต่ผมก็จะไม่ให้ตายนะมันก็มีโอกาสที่เราจะตายแหละก็คือตายไปก็ไปเกิดที่บ้านนะของไม่หาย เราก็สามารถไปเอาของที่เราต้องการได้นะ ผมว่านะธนูผมใช้มีประโยชน์สุดก็ตอนนี้นี่แหละ ผมนี่ใช้ธนูไม่เคยพังเลยโอ้โหมาแล้วมาแล้วพิษมังกรมาแล้วโอ้โหยิงแม่นอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เลือดมันก็ไปเกือบถึงครึ่งแล้วแหละอุ้ยอุ้ยผมโดนมามามาตีหัวตีหัว ตีหัวตีหัวตีหัวโอ้ย ถ้าอาหารของผมมันไม่หมดก่อนผมก็อาจจะชนะได้นะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวผมมองไปมั่วเลยเนี่ยผมจะไปมองตา Enderman ซะแล้ว โอเคกินอาหารก่อน ขอให้อยู่รอดปลอดภัยอย่าเพิ่งตายแล้วกันตอนนี้เลือดมันก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เลือดมันลดไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกแค่ครึ่งเดียว Enderman อย่าเพิ่งมาได้ไหมเนี่ยโอ้โหผมมองตา Enderman เมื่อกี้ แต่ยังโชคดีที่มันหันหลังนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วผมต้องใช้ธนูแล้วจังหวะนี้ ต้องใช้ธนูอุ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนโอ้โดนเฉยเลยโดนเฉยเลย มาแล้ว ไม่ไง ไม่ไงอุ้ยไม่ รอบนี้ไม่แม่นเลยโอเคเอาไม่โดนต้องยิงดักหน้าแล้วจังหวะนี้ยิงดักหน้าแบบนี้อ้าวโดนเฉยเฮ้ยโดนพิษมังกรเฮ้ยแต่ผมว่ามันก็ยังค่อยนะพิษมังกรนี่ไม่เหมือน Minecraft Bedrock เลยอย่างแรงอ่ะพิษมังกรมันเนี่ย ถ้าเป็น Minecraft Bedrock ผมรู้สึกว่ามันไม่ปล่อยให้ผมได้ยังไงไม่ปล่อยให้ผมได้สู้เลยอ่ะโอเคโดนเฉย โดนเฉย ลงมาสักทีเถอะลงมาสักทีเถอะ ม้วนตัวอยู่ได้ม้วนตัวอยู่ได้ม้วนตัวม้วนตัวอีกแล้วม้วนตัวอีกแล้ว นี่ไง นี่ไงโอ้ยมันต้องตีหัวต้องตีหัว นี่ไงเนี่ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละโอ้ยโอ้โหกระเด็นอย่างไกลแต่โชคดีพี่ไม่ตายหรอกน้อง โหปากดีไปงั้นแหละผมเนี่ยโอเค ทุกคนมันใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวรู้งี้เอาเตียงนอนมาจะดีกว่าเนี่ยแต่ผมก็ไม่รู้ใช้เตียงนอนอยู่ดีนะเดี๋ยวผมจะรอซ่อมไอ้นี่เลยรอซ่อม shovel เลยแล้วก็รอซ่อม pickaxe เลยชุดเกราะไม่เท่าไหร่นะ เห็นไหมแล้วมันแล้ว นี่ไง นี่ นี่ตีหัวตีหัว โอ้ยโดนโดนโดนอะไรเนี่ยโอ้เข้าไม่ถึงตัวมันเลยอ่ะ โอ้เข้าไม่ถึงตัวมันเลยเมื่อกี้ มาเหลือแค่นิดเดียวมันใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียว นี่ โหยิงไม่โดนเลยนี่ไง ยิงไม่โดนแต่ก็ยังแม่นอยู่ เดี๋ยวเราต้องรอละรอให้มันลงมาเหมือนเดิมนะผมจะอยู่ห่างๆกันรอบนี้ เฮ้ยโดนเฉยเลยโอ้ผิด ตอนนี้อาหารผมเหลืออยู่แค่7ละ เหลือแค่นิดเดียวผมต้องรีบปิดให้ได้ก่อน ต้องรีบปิดฉากให้ได้ก่อนรอให้มันลงมาก่อนผมจะไม่อยู่ใกล้มันนะต้องอยู่ห่างๆมันนะไม่งั้นผมจะโดน damage แบบเมื่อกี้แบบไม่ได้เข้าถึงตัวมันเลย โหผมโดน Enderman อีกแล้วโอ้โห โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห ตีหัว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 โอ้ย โดนทั้ง Enderman เดินทั้งมังกรเลยผมเนี่ยตอนนี้อาหารผมเหลือแค่5แล้วตอนนี้ โอเคตายต้องรอให้มันลงมาก่อนไปไหนแล้วโอเคอยู่นี่ ธนูของผมยังใช้ไปไม่ถึงครึ่งเลยแต่มันก็พังช้าอยู่แหละ ไม่โดนได้ไงเนี่ย โอเคเอาไม่โดน ม้วนตัว ม้วนตัวโอเครอบนี้เราได้เวลาตีแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วโอ้โหมันลงแบบแป๊บเดียวอ่ะต้องรีบปิดเกมแล้วผมใกล้ตายแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าอาหารมันลด เอา มาอีกแล้วเหรอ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  มาดิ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 มามามาเลยมาเลย เอาหายยอมแพ้แล้วสิท่ายอมแพ้แล้วสิท่าโอ้โหมันอืดจริงๆนะเนี่ยต้องรอให้มันลงมาจังหวะนี้ผมยิงได้นะแต่ผม ยังไม่ยิง โอ้ยยิงไม่ได้แล้วโอเคมาเวลาตีใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้โหอีกนิดเดียวผมว่าผมต้องสร้างแบบว่า barrier กั้นตัวเองแล้วแหละไปไหนแล้วผมใช้ธนูยิงได้หรือเปล่าเนี่ยโอเคใช้ธนูยิงได้นะ ยิงไม่โดนนี่ไงเฮ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว นี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่ไงจังหวะดี จังหวะดีตีไม่โดน โอ้โห หายลิฟเลยผมเนี่ย จะเอ๋โอ้โหเกือบตาย หายลิบเลี้ยวเลยหายลิบเลี้ยวเลยมันเหลืออีกนิดเดียวอะเดียวโอ้โหผมจะใช้ฆ่ามังกรเลยแล้วกันนะใช้ธนูฆ่ามังกรเลยแล้วกัน โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยตายเลย มาเรารอดแล้วจังหวะนี้เตรียมของให้พร้อมเตรียมของสลับซ่อมเลย มา นี่แหละคือจุดจบของมังกร เก็บเลเวลสิครับรออะไรล่ะจังหวะนี้โอ้โหเลเวลมาอย่างเยอะ ดูสิซ่อมของโอ้โหโอ้โหมาแบบรัวๆเลยอ่ะ โอ้โหเวล44เกินโอ้โหดูเลเวล50โอเคทุกคน ก็จบกันไปแล้วสำหรับการฆ่ามังกรนู่นไงจุดที่เราจะไปหาปีก elytra กันเดี๋ยวผมก็คงต้องไปทำนอกรอบเลย ก็คือไปทำฐานตรงนั้นให้มันดูดีๆขึ้นน่ะ ก็คงต้องไปทำนอกรอบไปแหละและสิ่งที่ผมจะขาดไปไม่ได้อีกหนึ่งนั่นก็คือนี่ไงก่อนอื่นก็ต้องไปเอาท็อตมาก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาท็อตมาก่อนมันจะวางยังไงเนี่ยต้องไปขุดบล็อกมาก่อน เราต้องใช้บล็อกเพื่อไปขุดท็อตมานะถึงเราจะเอาไข่มังกรได้ โอเค แบบนี้แล้วก็มาวางแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็มาขุดเอาท็อตตรงนี้นี่คือวิธีการเอาไข่มังกรนะเราต้องเอาท็อตมาหนึ่งเล่มแบบนี้แล้วก็ขุดลงไปตรงนี้2บล็อกแบบนี้นะแล้วก็วางท็อตตรงนี้เลย แบบนี้แล้วก็ใช้ pickaxe ขุดแบบนี้ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทุกอย่างอะครับ โอเคได้มาเป็นที่เรียบร้อย achievement หรือเปล่าเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ยโอเคไปทุกคนได้เวลาออกจากโลกมังกรกันคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะเนี่ยผมเนี่ยทิ้งของที่ไม่จำเป็นโอเคทิ้งไปหินนี้ผมสามารถเอาไปทำอะไรได้หรือเปล่าเนี่ย เอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งหมู่บ้าน NPC ก็เป็นความคิดที่ดีนะไว้เดี๋ยวผมค่อยมาเอาดีกว่านะโอเคไปกันเลยจบเป็นที่เรียบร้อยโอเค แล้วข้ามยังไงวะเนี่ย Minecraft Java Edition กดข้ามไงวะกลับมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็มืดแล้วด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะนอนก่อนเลยแล้วกันนะนอนเลยนอนให้มันเช้าแล้วผมจะไปวางไข่มังกรตรงไหนดีวะเนี่ยไข่มังกรก็วางไว้ตรงนี้เลย วางไว้ตรงกลางตรงนี้เลยเอาไว้ประดับบ้านนะแล้วก็ทางตรงหน้าบ้านผมก็ได้ทำให้มันดูขรุขระมากขึ้นก็คือแบบว่าทำให้มันไม่ดูเป็นพื้นหญ้าแบบสีเหลืองๆนี่มากเกินไปไงก็คือแบบจินตนาการหรือสร้างสรรค์อะไรให้มันดูแบบ ดูสวยขึ้นนะ ถ้ามี shader ก็จะดูสวยมากกว่านี้เลย ตรงนั้นยังไม่ได้วาง gravel เลย ผมแค่วางตรงนี้นะ gravel ตรงนั้นก็ยังไม่ได้วางเลย จบจากการฆ่ามังกรเสร็จต่อไปก็ไปตามหาปีก elytra นะ ตามหาปีก elytra เสร็จก็จะมาแบบไง มาทำ map ให้มันดูสวยขึ้นทำให้มันมีสิ่งก่อสร้างขึ้น ตรงนั้นผมก็ได้ทำไปแล้วก็คือเป็นไม่รู้ว่าจะทำเป็นคอกหมาหรือทำเป็นที่ยังไง เป็นคล้ายๆกับฟาร์มก็คือทำที่เก็บฟางข้าวอะทำที่เก็บฟางข้าวตรงนั้นผมก็ได้ปลูกเป็นยังไง ผมก็ได้ทำเป็นแปลงผักแล้วก็ทำเป็นที่ปลูกมันฝรั่ง แล้วผมก็จะเอามันฝรั่งตรงนั้นมาเผาตรงนี้ให้มันเป็นเลเวลนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ผมก็ได้ทำให้มันเป็นที่ปลูกไผ่นะ มันก็ได้ดูสวยขึ้นแหละ ผมก็ใช้เวลาว่างโหแบบว่างจริงอะ ตอนนั้นผมก็นั่งทำฟังเพลงไปด้วย เล่นเกมไปด้วยทำจนเพลินอะแบบมันเพลินจริงอะทำจนเสร็จนะห่างจากตรงนี้มาผมคิดว่าผมจะทำเป็นคอกหมูคอกไก่คอกแกะแล้วก็คอกวัวนะแล้วก็ทำอะไรต่อเติมอีกตรงนี้สักนิดหน่อยนะตรงนี้ผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละผมก็ได้ขังวัวไว้ตรงนี้แหละแต่ Enderman มันมึนมากเลยมันดื้อมากเลยมันมาดึงดินที่ผมใช้ปิดกั้นคอกวัวไว้ว่าผมหายหมดเลยแบบหายหมดเลยอะ Enderman มันชอบมาดึงดินออกนะ แล้วก็แถวๆบริเวณนู้นผมก็อาจจะทำเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับเป็นการอัปเดต map ก็คือทำสิ่งก่อสร้างเพิ่มขึ้นแบบนี้ไง ผมก็จะไปฟาร์มบล็อกฟาร์มอะไรมาให้มันได้เยอะๆนะ ผมก็ได้ไปฟาร์มเป็น stone brick หรือ stone แบบนั้นหรือ cobblestone ผมก็ได้คิดแผนว่าผมจะมาทำเป็นหอคอยนะ ผมเล่น Minecraft ผมต้องมีหอคอย เดี๋ยวผมก็จะต้องไปเตรียมของให้มันพร้อมก่อนเลยนะ ไม่เหมือน Minecraft ไปล็อกนะ ผมเตรียมของไม่พร้อมแล้วผมก็มาอัดคลิปไง มันก็เลยทำไม่เสร็จในคลิปเดียวเลยนะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมาก นอกจากการฆ่ามังกรนะ โอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมอยากเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม